แซ่บลำสวยเด้อ
พูดอ่ะโอ้ยสาวผู้ไทยลำเชิญขวัญลำบายสีสู่ขวัญพูดโอ้ยิ้มด้วยลูก
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
เอาสวัสดีค่ะแล้วก็ยิ้ม
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
โอ้ลำสวยแต่ยายเราไปเอ็ด
ๆไปแล้วไปแล้ว
ยายเราไปแกงเห็ดเด้อ
มาพี่มา
หูเอ็ดละหูลูก
แน่เปลี่ยนเพลงให้ผือ
เอซีซีอีปะนี่มันมากซีซีเนาะ เอาลำอีก
วันนี้เป็นวันดี
อ่ะลำสวยเร็ว
บายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภาภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันละนา ลายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ๆมาได้อวันนี้
มาแล้วก็ติงติงติงเอาล่ำต่อ เออ ยิ้มด้วย ยกมือขึ้น ย้อนพร้อมเลยว่าขานะ เอ้ยนั่นแหล้วขอโทษสาวผู้ไทยหน่อยคักบ่บัดนี่พุ่น หลานคุณยายเลไลคือคักแต่พุ่นปาโท ยกมือขึ้นสูงๆหน่อยลูกพุ่นแล้วโอ้ อย่าฝากยิ้มหลายลูกอย่าฝากเปลี่ยนเพลงหลาย
นาเปลี่ยนเพลงอีหละ
เอา เนี่ยก็พี่ได้พูดเอาซีซีอีกลูกซีซีอีกเร็วๆ
แม่มันเปิดไปลิงแล้วแม่เปลี่ยนให้มันเนี่ยกลับ กดกลับ มาแล้วมาแล้ว
เอาสีสีอันนี้เนาะเอาสีสีอันไหนลูกนี่บอก
ฮะ เออ ใหญ่แนวกินได้มั้งนี่แม่เอ็ดเปิดเนี่ยแม่
ใช่นี่เราบอก
เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ด
เห็ดเพิ่งขมอีกแล้วได้มั้งนี่ก็ได้มันแซ่บมันแซ่บเป็นยา
ยายติดใจ
เป็นยาผมได้นี่
นี่เห็ดพวงขม
ถุงละอะไรวะหนูเลย
ถุงละสี่สิบบาทเขาขายเป็นขีดขีดละสิบบาท มันเรามี งานาเลยวะแม่นานาฝนบ่
เออหน้าฝนเอาเอาเรา จะหนีละ
เครื่องปรุงยายยายซื้อสามถุง
อันนี้นี่ แล้ว
ละเอียด
แกง
ทั้งแกงทั้งกล้วยแบบ
เมน เครื่องปรุงมันก็มีซ้ำนี่แล้วนี่นี่ก็มาคิด
โอ้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ใบมะขาม
มะขามอ่อน
ใบมะขามแกแกส้มโอแกขมจะหน่อย <laughs> ไข่ตู้อันนี้ละกอยจะได้คนละเอ็ดอัน แม่หลานไอ้โรมกับ บ่นได้บ่นของ
มันล้างซะก่อน แล้วเราก็ แกงบ่แม่นี่
อืมสามถุงเขาเราแบ่งแกงผมกับ กอยผมแม่เยอะกอย
ทั้งแกงทั้งก้อยแล้วนี่ มาเรียกไม่กินนะมาเรียกกินพี่เปลี่ยน ไม่มาก ขิวเว้ย
ได้กินไม่เป็น มันเป็น
ไม่มีไข่มดแดงอีกเนาะวันนี้เนาะ
แม่แสบก็เป็นยายแสบนี่ละกิน โอ้ดอกมันโอ้ยดอกงามเลยนะ แม่มันไม่ไหวละสงสัยจะน้อยละเจ็บท้อง
แม่ม่านนี่เจ้าละฮอดมื้ออื่นเสาร์มีฮอดเด้อนี่
<laughs> เบิ่งสิต่างๆนี่ซอยกันทำมาหากิน
เจ็บท้อง ซอยกันเบ่ง <laughs> เราได้ซอยกันเบ่ง
ท้องก็ใหญ่ๆจ้าเลยสลุเนาะ หมอเพิ่นจะเบียดใบอยู่บ่ แล้วเบ่งซะจะละออกมาได้ ลูกสี่โลกว่าล่ะ
ยัง
แน่นอน
มีทันกว่าสี่รู
หมอเพิ่นว่าจะกว่า
บอก แม่เสียบท้องใหญ่ เมื่อยเฮือนน่ะเรียกถ่ายแทน
นี่ไหวละ
แล้วเราไปถ่ายห้องคลอด
แฟนๆก็ถ้าติดตามถ้าเป็นกำลังใจ
ไปซอยแม่แสบเบ่ง
เป็นกำลังใจให้แม่เสียบเนี่ยเด้อ คนพูดน้อยๆท้องมันใหญ่ๆ หมอเพิ่นบอกแค่ไม่ไหวก็ได้ส่งผ้า
มาซอยแม่แสบเบ่ง
เกาะติดสถานการณ์ ตากองเล็กเลย ถ่ายทำ
อู้จะหอนเอาแทน
เล็กเอ็ด แล้วเนาะ
เอามีกล้วยบ่ซะ
กอยน่ะละแม่ตุ้มน้อย
อีใหญ่
ดอกน้อยแม่บีเอ็ดแม่แดง เป็นตะเพียดเนาะเพียดอยู่บ่
จากแล้วไม่ได้กินมันเลย
ไม่เพียดเลย
ยายค้างหม้อแล้ว
น้ำไม่ได้เอ็ดหลายเพราะว่าเขาไม่ได้แกงหลายแห้ง น้ำมันมัก แกง
ชื่อ ข่าหัวข่า ภาษาผู้ไทยก็หัวหัวข่า
ชูรส
ชูรส
นิดหน่อย
น้ำปลา เค็มได้ไหม
โอ้ลืมเนาะ
ปลาแดกไอ้นั่นเบิดแล้วบ่
ก็ได้พูดบนละ อืม นัวเถอะเด้
ปลาแดกนู มันเป็นตะเค็มเด้อ
ก็ได้ เฮ็ดนะเขา ป้อนแล้วมาเป็นสนิทเขาต้มจืดหลายน้ำแล้วได้นี่ต้มหลายน้ำแล้วได้นี่จะได้เพราะฉันกินไม่ได้เลย
ซื้อเห็ดเลยก็ได้จ้ะไม่ต้องท่าน้ำเพราะมันร้อนเพราะว่าเขาต้มเห็ดมาละ แล้วก็ซื้อเห็ดลงไป
เพื่อเกี่ยงอ้อมซื้อกันเลยมันเฮาหนู แกงสีหลายๆ
นี่
พอพอกัน
นี่ ถ้ามันฟดจะซื้อผักว่ะ
แม่นเออจะป่ง
ถ้ามันร้อนหม้อร้อนหม้อเดือดก่อน
จะซื้อใบมะขาม
เจอ
ใบไผ่ตู้
เจอใบมะขามกับผักอีตู่
อ่า
ไปเผอ
ไล่คนก่อนนะ
แซ่บมาแล้วพี่
คือมาดูท่านในเบิ้ง
นี่ยายไล่ละ
จัดการคนก่อนนะ
ไปหาแม่เร็วๆไปแล้วไปแล้ว
ไป
มีแต่ของลินแซ่บทั้งเบิด ได้มาโอ้แซ่บมากวนยายอะพี่
มีอะไรบ่เหลียวแล้วมั้ง
ยายไปได้ไล่ ยายเอ็ดกินอยู่พี่ต้องมาหอนหอน ไปเผือ
ดูก่อนนะจะได้ดูก่อนนะเบิดเบิด เบิด
กี่ดื้อ ปิ๊บจ๋า สวัสดีค่ะยิ้มหวานดู
จ้าไหม
ยิ้มหวานเจริญอะไรจะพาไปขี่รถอีก ขี่รถบ่
โอ้หอมแล้วเลยหอมแล้ว
ยิ้มหวานเร็วๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วๆ ถือไปฝืนนะ เฮ้ย
เอาไล่คนก่อนนะ
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
เบิร์ ไหนอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะไหน เอาปล่อยไว้ พอประมาณละ
นี่หม้อเดือดละ
เอาก็ซื้อมาใบมะขามลงไปก่อนแล้วมันส้มแห้งนะแม่เล็ก ใส่ตู้ซื้อน้ำหลังก็ได้ ซื้อใบมะขามอย่าให้มันส้ม ตัดขม บางคนเขาก็ซื้อมะขามเปียเด้อันนี้แม่ห้ามมักเบอร์มะขามอ่อน ปิดไว้จะข้าวก่อน ระหว่างที่เราทาเฮาแกงเห็ดสุกเฮาละก้อยเห็ดเด้อ
เอาดัง
<laughs> ช่วงนี้ละก้อยถ้าเบิ่งเด้อ
ๆถ้าเบิ่งเด้อยายละเอียดเถ้าเบิ่งเด้อ
แซ่บเลยแซ่บแซ่บเลยเด้อ แซ่บเลยเด้อ
เพิ่นเลยนะ
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปใส่เยอะเยอะ
ภาษาผู้ไทยเขาบอกข้าวไหม้
อืมเสื้อสีหลายๆมันจะหอม ใส่หลายๆข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นลงไป
มาคิดมาคิดโค
อืม เจอสับนี้แล้วเจอแซ่บ
ไปเอเทสแท้แม่
เจอแซ่บ
ชูรส จักหน่อย เสียงโคนลิ้นบ่ เป็นคือโคนลิ้นแท้
อืม
น้ำปลาคอยซื้อนี้น้ำปลาก็ดีมันละเค็ม ปลาแดก
อืม
ปลาแดกหน่อย อย่าเชื่อหลายนะเค็มนะ
หอมแต่ละเล็ก ใส่เสือน้อยมาเสือรสดีจักหน่อยเด้อ สูตรของยายแซ่บนะเสือรสดีจักหน่อยเด้อ
ยายเสิร์ฟรสดีจังหน่อย
รสดี ก็ซอสปรุงรสนิดหน่อย
เสิร์ฟซอสปรุงรสนำ สูตรยายแซ่บเด้อนี่ แซ่บแท้เด้อยายเว้านะ
<laughs> ผู้ไม่กินก็ไม่รู้จักแซ่บแล้ว
มาอีกละ
มาอีกละ
เสิร์ฟมะนาว
มะนาวลงไปนิดหนึ่ง
อย่าก้อยไข่มดส้มเนาะอย่าก้อยไข่มดแดง
โอ้
มาอีกละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วลุยลุยมือแล้วไปหาแม่เด้อ นี่เห็นบ่นะเครื่องปรุงมัน มาขีดหน่อยนะ
อ๋อมากินเผ็ดหลายแม่ม่านฮ้อนท้อง
อืมแซ่บไปเลย
เอาช้อนออก
นะคะใส่เสื้อผักเลยเสื้อผักแล้วประเทศนี้ เสื้อผักสีลายๆจะแซ่บ
น่ะฝนรินนะนี่แม่
คืออยู่เนาะเล็ก
เพื่อนเก็บผ้าอยู่
สาว
เสื้อผักโบผักหอม
มาอีกแล้วบ่ลูก
ฮ้อนฮ้อนไปหาอีแม่ไป
ซ้ำนี้นึงเด้อ แซ่บแต่เด้อนี่ ช่วงนี้ก็สีห่างๆจะหน่อยเรื่องเอ็ดกับข้าวกับหนำก็ดียะนำแม่มานเมย แซ่บก็ดื้อดื้อ มาเล็กกับเจ้าหู อ่าแล้วเราก็สิตามสุดจาน
อ๋อ
ทั้งนั้นก็สูบไปทิ่มไผ่ตู้ลงก่อนเด้อ นี่เอามาหน้าตานี้
นี่นี่แกงเห็ดเห็ดขม
อืม
เสื้อไฟตู้แล้วก็แล้ว ปิดแก๊ส นี่แล้วละ ก้อยเห็ดขมยายแซ่บตักใส่จานนะมัน
เอามาหน้าตานี้ อืม เปิดมะนาวดูนะมะนาวก็ซื้อเลย
อืมจอดตอน อืมเรียบร้อย
สุกแล้วก็ปรุงแล้ว
นี่แกงเห็ดของยายแซ่บ
แล้วก็ละทอดแบบนั้นพร้อม
อืม
อืมแต่แต่แซ่บแต่
<laughs> ควัน นี่แกงเห็ด ได้แล้วทอดซีนแห้ง
แกงเฮ็ดแกงไปแล้วแล้วก็ทอดชิ้นแห้งขึ้นมาเล็กกับเปลือก หมูแดดเดียว
แดดก็เดี๋ยวฝนตก
แดดเดียว พอจะได้แต่หมูหนึ่งแดดพอถือว่า หมูแดดเดียว มันน้อยบ่
ไม่น้อยละ
เนาะหมูกับมันดิมันมืดไปเลย โอ้ จะคือหูสลามน้ำแดงเลย
อืมก็กินจะเป็น
เห็นเขากินแล้วพี่ตัวถ้า หน้าตาอาหารเฮามื้อนี้
แกงเห็ดขม
อืมแกงเห็ดอันนี้ยำได้มาจากตลาด
ยำมาแต่ตลาด
ยำรสเด็ดอันนี้เจ้านี่แซ่บ
แล้วก
แล้วก็ก้อ็ยเห็ดขม
ก้อยเห็ดขม ก็ทอดซีนทอด ทอดหมูแดดเดียว
หมู
มาเด้อแฟนคลับกินข้าวนำกันเด้อจ้ะ
ของหวานเฮาก็สับปะรดเออมะนัด
มานัด มานัด
มื้อนี้มวยแทนมวยแทนเนื้อเล็กกับยายแซ่บ ภาษาเป็นมวยแทน แม่มันคือเราไม่ไหวแล้วล่ะ
ไปเบ่งช่วยกัน มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อ